ถ้าเราตัดสินใจว่าเริ่มต้นที่เราเปลี่ยนแปลงที่เราเปลี่ยน DNA ใหม่ที่เราเปลี่ยนข้อมูลใหม่ที่เราอะไรที่ผิดพลาดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายนู่นย้อนขึ้นไปอ่ะสอนอะไรกันมาผิดๆแล้วก็เป็นกรรมยาวยืดมาถึงป่านเนี้ยถ้าคุณแก้ไขได้หนึ่งคนค่ะบรรพบุรุษคุณได้ออกด้วยลูกคุณก็มีโอกาสได้ออกด้วยต่อให้คุณออกไปแล้วลูกคุณมีหลานให้คุณแต่ว่ามันเป็นคำสอนที่ถูกต้องก็สามารถไปได้สงบสุขสันติเบาผ่านระดับนี้มาหรือยังมันยากมากเลยต้องพูดทรงศีลธรรมแล้วเราก็เชื่อแบบนั้นแล้วก็เชื่อกันมาตั้งนานแล้วก็ทำไม่ได้แล้วพอเรามาได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะสภาวะเนี้ยมีชีวิตก็ทำได้แล้วมันก็ทำได้ไม่ยากพอเราทำได้เราก็เริ่มมีกำลังใจแต่นี่คือแค่แบบจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพัฒนาต่อกันที่ปัญญาแล้วก็ต้องฝึกการอัปเกรดพลังงานโดยการ up level ของตัวเองวิธีการคิดใหม่ความรู้สึกใหม่ทำไมครูถึงบอกว่าคุณจะต้องเชื่อมต่อ higher self ของคุณให้ได้แล้วก็ต้องได้รับฟังธรรมะหรือธรรมชาติที่แท้จริงหรือแก่นแท้ที่แท้จริงของจิตวิญญาณหนึ่งดวงให้ได้เพราะว่าถ้าคุณทำได้การที่คุณจะโดนหลอกจากใครสักคนหนึ่งหรือใครมาครอบงำคุณมันจะครอบงำคุณไม่ได้แล้วก็มาหลอกคุณไม่ได้หรือเขียนหนังสือมาแล้วหนังสือในนั้นน่ะมันเขียนแบบไม่ถูกต้องเราอ่านปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าไม่ใช่ศาสดาที่นำข้อมูลมาสอนจริงๆไม่ได้สอนแบบนี้แล้วคำสอนพวกนี้สุดท้ายแล้วแก่นของมันจริงๆอ่ะคือจะพาเรากลับบ้านแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันมี keyword ของมันมาว่าการที่เราจะกลับบ้าน feel อารมณ์และความรู้สึกต้องเป็นยังไงเหมือนการตื่นรู้อ่ะสุดท้ายแล้วอยู่ที่ความเบิกบานเราถึงจะตื่นรู้ได้เราก็จะกลับบ้านได้ถ้าเริ่มที่จะเบิกบานแล้วเบิกบานกันหรือยังวันหนึ่งเบิกบานกี่รอบแล้วบางทีเราเบิกบานเราก็บอกว่าถ้าฉันเจอคนอื่นแล้วคนอื่นทำให้ฉันไม่เบิกบานฉันก็จะผลักมันออกไปมันก็ไม่ได้ฝึกอ่ะไม่ได้ฝึกเลเวลที่สูงขึ้นเวลาส่งบทเรียนมาเขาจะส่งบทเรียนมาเพื่อทดสอบเราถ้าทดสอบบทเรียนแรกผ่านก็จะจบบทเรียนที่หนึ่งแล้วจะมีเรื่องใหม่มาเพื่อทดสอบเราอีกแล้วเราบอกว่าไม่ทดสอบได้ไหมเวลาคุณไปเรียนหนังสือหรือส่งลูกไปเรียนหนังสืออ่ะไม่สอบขึ้นป.6 ได้ไหมไม่ขึ้นม.1 ได้ไหมอ๋อจะเรียนแค่อนุบาลพอจบผิดไหมไม่ผิด คุณจะไม่เรียนต่อแล้วคุณไม่สอบก็ได้ คุณจะเรียนอยู่แค่นี้ก็ได้ แต่โอกาสมันน้อยกว่า เหมือนคนที่เขาเรียนสูงมากขึ้น เขามีโอกาสในชีวิตมากขึ้น ทางธรรมก็เหมือนกัน ถ้าจิตวิญญาณของเราถูกยกระดับสูงขึ้น เราก็จะไปในอีกมิติพลังงานที่สูงขึ้น